ผมว่าก็ไปตามวัยด้วย แล้วก็ตามเทรนด์ของ เด็กๆวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
เราก็เรียนรู้น้องๆไปด้วยหมายถึงว่าเรียนรู้ตามวันใหม่ไปด้วย
อะฮะ
ก็ไม่ได้ขัดใจขนาดนั้น
อะฮะ
คือเอาพูดจริง ๆ อะไรที่ถ้าผมลงอ่ะก็โอเคแหละ สมวัย สมวัยแต่มีบางอันเหมือนกันที่นางมาขอแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเร็วไปอะไรก็มีบ้าง
<chuckles> อืม
ครับ
ช่วงนี้เห็นวันใหม่
ฮะ
เขาแต่งตัวแซ่บขึ้นนะคะมีแบบว่าส่วนเว้าส่วนโค้งขึ้นมาแล้วค่ะ
ก็ตามวัยคือผมว่าก็ไปตามวัยด้วย แล้วก็ตามเทรนด์ของ เด็กๆวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
เราก็เรียนรู้น้องๆไปด้วย
อะฮะ
หมายถึงว่าเรียนรู้ตามวันใหม่ไปด้วยครับ
ขัดใจเฮียไหมคะ
<laughs> ก็ไม่ได้ขัดใจขนาดนั้นคือเอาพูดจริง
อะฮะ
ๆ อะไรที่ถ้าผมลงอ่ะผมก็ โอเคแหละ หมายถึงว่าเราก็รู้สึกว่าก็โอเค
อา
สมวัย สมวัยแต่มีบางอันเหมือนกันที่นางมาขอแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเร็วไปอะไรก็มีบ้างอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> อืม เช่นได้ไหมคะพี่บอย
เช่นแบบสายเดี่ยวอะไรเงี้ยก็มีแบบว่าซื้อมาแล้วคือแบบหมายถึงว่าซื้อมาคือเช่นจะมีพี่ที่แบบรู้จักกันอย่างเงี้ยพี่ที่แบบที่บ้านที่สนิทกันอย่างเงี้ยก็พาไปกินข้าวกับนางก็
อ๋อเหรอ อืม ค่ะ อืม
ซื้อมา <laughs> เสร็จนางก็เอามาลองให้ดู
เออ
อะไรอย่างเงี้ย บอกว่านางบอกจะใส่นี้ได้ไหมผมว่าลองให้ดูหน่อยอะไรเงี้ยแล้วบอกอุ้ย
อืม
พอลองแล้วบอกว่า อันเนี้ยเดี๋ยวโตขึ้นอีกนิดนึงละกันอะไรอย่างงี้อ่ะแบบเพราะว่าคือเรายังรู้สึกว่าวันใหม่อ่ะเขาก็เริ่มโตแล้วแหละแต่ว่าเขายังมีความเป็นเด็กอยู่แล้วก็แบบว่า
อือฮึ แล้วเขา
อาจจะยังระวังไม่เป็นอะไรอย่างนี้แล้วก็บอกโอเคคือไม่ได้ว่าจะห้ามแต่ว่ารอโตขึ้นอีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าตอนนี้ก็เสื้อจะเจาะลงเจาะรูเปิดลงเปิดไหล่อะไรอย่างเงี้ยเราก็
อืม อืม
เอาผมยึดคำว่าเหมาะสมตามวัยสมวัยอะไรอย่างเงี้ยได้
อืม เขามีมา present ไหมว่าแต่มันเป็นแบบนี้นะเฮียมันเออมันสวยนะใส่แล้วมันเออ ใครๆใส่ก็
ก็มี
เออ
แหละ
กำลังเป็นเทรนด์อยู่อะไรอย่างนี้
ก็พูดเขาก็พูดแหละก็พูดครับก็อย่างที่บอกผมก็เอาแค่ว่าให้ดูสมวัยสมวัยอะไรอย่างเงี้ยบางทีอ่ะ
อืม อืม
ผมอ่ะ <laughs> บางทีเอาจริงๆบางทีแม่ยังอนุญาตมากกว่าผมอีก
อา
แม่ยังรู้สึกว่าแบบอันนี้ให้อะไรแต่ผมยังรู้สึกว่าตอนแรกผมบอกว่าเฮ้ยอันนี้จะดีเหรอแต่แม่บอกให้แม่ให้อะถ้าแม่ให้ผมก็โอเคแหละอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เหมือนทุกครั้งเราก็คอยสแกนให้น้องวันใหม่ตลอดเลยไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ก็เราก็ต้องช่วยกันดูแหละครับเพราะว่า เอาจริงๆก็เป็นน้องสาวคนเดียวในบ้านแล้วก็ วัยความจริงมันก็มี วัยเราต้องเรียนรู้เขาด้วยอะครับเราจะมายึด แบบเทรนด์ตามจะมาเทียบว่าตอนเรา13 14สมัยนั้นผู้หญิงแต่งตัวยังไงก็ไม่ได้แล้วก็ต้องยึดตามเทรนด์ในทุกวันนี้ด้วยว่าโอเควัยรุ่นเดี๋ยวนี้เขาแต่งตัวกันยังไงแต่ว่าเราก็ดูให้เขาสมวัยแค่นั้นเองอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออแต่มีบางตัวที่พี่บอยก็ซื้อให้ด้วย ใช่ไหม
อะไรนะ
มีที่พี่บอยซื้อให้ด้วยถูกไหมเพราะว่าเขา
มีก็มีครับมีที่แบบ พอไปเดินเดินไปเขาก็จะบอกว่าอันนี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยผมว่าไปลองให้ดูหน่อยไปลองให้ดูผมก็โอเคอันนี้โอเคได้
อา อืม อืม
หรือบางทีไปกับเฟย์อย่างเงี้ยผมก็ให้เฟย์ช่วยดู
ค่ะ
อันนี้ได้โอเคโอเคอะไรอย่างงี้ก็มีครับ
อา แล้วถ้าเกิดไม่มีคนมาช่วยอะแต่ว่าในใจเราลึกๆเองอะมันได้จริงๆใช่ไหมพี่บอย
ผมก็ได้นะผมก็อยากเห็นน้องน่ารักแหละผมก็อยากเห็นน้องเขาแต่งตัวน่ารักอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็อย่างที่ผมบอกผมก็จะคอยดูว่าโอเคมันสมวัยนะอะไรอย่างงี้ครับใช่ๆๆ
อืม อืมๆมันทำให้เรารู้สึกว่าเออตอนนี้คือมันเป็นช่วงวัยที่มันถึงเวลาของเขาแล้วเหมือนกันกับการที่เขาเริ่มแต่งหน้าเริ่มแต่งตัวอะไรแบบนี้แล้ว
ก็เป็นวัยที่เราก็ใช้คำว่าดูแลอยู่ห่างๆครับคอยดูแลอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆก็คอยดูว่าเขาแบบทำอะไรยังไงบ้างให้เขาได้ทำอะไรตามใจเขาบ้างแบบว่าตามวัยเขาบ้างให้เขาได้มีความคิดเป็นของตัวเองบ้างแต่ว่าก็ต้องคอยบอกเขาคอยสอนเขาเอาอย่างงี้ครับครับ
อืม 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 แต่
ไม่ถึงขั้นกับห่วงมากเลยใช่ไหม
เช่นยังไงอะเช่นสมมุติว่าเอาผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยอย่างเช่นแบบที่มี พี่พี่คนเนี้ยคือเป็นพี่ผู้จัดการของพัดพี่มิ้นท์เนี่ย
อืม
ก็คือซื้อแบบนางไปกินข้าวด้วยกันก็ซื้อสายเดี่ยวกลับมาอะไรอย่างเงี้ย นางก็มาบอกว่าใส่อันเนี้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปเที่ยวกับ รุ่นพี่คนที่รู้จักกันใส่อันนี้ได้ไหมผมก็เลยบอกว่าเหรอไหนๆมาใส่ให้ดูซิ ก็จะไม่ใช่ผมคนเดียวผมก็จะให้หน่องกับพัดมาช่วยกันดูด้วยอะไรเงี้ยพอดูแล้วก็ว่าเอ้ยเป็นใหม่พี่บอยว่าอย่างอันเนี้ยนะ ก็น่ารักดีนะแต่ว่าวันใหม่อาจจะยังระวังไม่เป็นนะเวลาจะก้มเวลาจะอะไรอย่างเงี้ยยังระวังไม่วันใหม่ยังไม่ค่อยระวังนะรอโตอีกนิดนึงอ่ะไปใส่แบบที่มันเปิดไหล่นิดนึงก่อนได้ให้รู้ให้หัดระวังก่อนรู้จักระวังอ่ะแล้วค่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปเป็นทีละ
อา อืม
step อะไรอย่างงี้ได้
อืมกับเด็ก Gen นี้เองกลายเป็นว่าเราต้องตามเขาให้ทันด้วยไหมพี่บอยเพราะว่าทุกวันนี้มันเร็วมากทุกอย่างอะไรก็
ใช่ครับเราก็ต้องเรียนรู้ด้วยอะครับเพราะว่าเราก็เป็นคนแบบ
เร็วมากเหมือนกัน
Gen X Gen Y เดี๋ยวนี้เขาเป็น
ค่ะ
Gen Z Gen Alpha แล้วอะไรอย่างเงี้ยจะให้เขามายึดตาม Gen เราเหมือนเรามันก็ไม่ได้แล้วมันคนละวัยกันอะไรอย่างเงี้ยเราต้องเรียนรู้เขาด้วยหมายถึงเราก็สอนเขาถึงความเหมาะสมแต่เราต้องเรียนรู้เขาด้วย
อืม
ต้องตามเขาให้ทันแล้วก็ปล่อยให้เขาได้ทำอะไรตามวัยเขาด้วยครับก็ฮะ
ถึงเวลาแล้วเหรอคะ
อะไรนะ
รู้สึกยังไงบ้างคะ
เขาเข้าใจเพราะอย่างเช่นพอบอกเขาอย่างเงี้ยเขาก็จะมีนิดนึงบอกว่าหรอไม่ได้หรออะไรเงี้ยแบบทำไมอะอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็จะบอกว่าอ๋อมันเป็นอย่างงี้อย่างงี้อย่างงี้ถ้าเราพูดตามเหตุผลวันใหม่อ่ะจะเป็นเด็กที่ ฟังฟังแล้วโอเค
ครึ่งชั่วโมงไหวไหมคะ
อ่ะอย่างงี้เขาเข้าใจโอเคจบ
ใช้คำว่าเก็บไว้ใส่ตอนโตมีไหมคะ
เก็บไว้ผมก็บอกว่านี่อ่ะเก็บไว้เดี๋ยวโตขึ้นเดี๋ยวมาใส่ ให้ใส่ผมก็พูดอย่างงี้
มันจะยังใส่ได้ใช่ไหมพี่บอย
ได้แหละผมว่าได้ผมว่าได้ผมว่าได้ครับใช่
เออ รู้สึกว่าถ้าช่วงอายุเท่าไรถึงรู้สึกว่าเอออันเนี้ยน่าจะแบบปล่อยให้เขาเต็มที่ได้แล้ว
ผมว่าดูไปเป็น step ไปเรื่อยๆให้เขาอะระวังตัวเองเป็นอะไรแค่นั้นพอครับใช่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 
กับอีกเรื่องค่ะเห็นถ่ายรูปคู่กับพี่มาร์คเกิดอะไรขึ้นคะจะมี
อ๋อ
project อะไรกันเกิดขึ้นคะพี่บอย
ไม่โอ้รูปนั้น เป็นรูปเก่านะครับเป็นภาพ1 ปีที่แล้ว
อา ค่ะ
ครับก็คือพอดีว่า ทีมพี่มาร์คกับพี่มาร์คเนี่ยเขามาถ่าย ที่สตูคุณแม่สตูของผมอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยได้เจอกันอะไรอย่างเงี้ยไปต้อนรับเขาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม คือแฟนๆก็มาคอมเมนต์แบบว่าเอ้ยหรือว่ากำลังจะมีโปรเจกต์อะไรพิเศษอย่างนี้หรือเปล่า
อ๋อยังไม่ ได้มีครับอันนั้นเป็นโปรเจกต์ของพี่มาร์คต้วนเขาเองครับใช่แต่คือเขามาถ่ายงานที่บ้านผมอะไรอย่างเงี้ย
อืม รวมถึงขั้นลุ้นด้วยให้พี่บอยจัดกิจกรรมอะไรสักอย่างหนึ่งเชิญพี่มาร์คมาได้ไหม
ยัง ไม่ได้มียังไม่ได้มีโปรเจกต์อะไรครับใช่ใช่ใช่